ออกไม่ออกไอ้ผีร้าย ออกไหม ออกไหม
อย่าฟันผม
พอแม่ผินพอแม่ผินปล่อยพ่อหมอเขาจัดการเถอะแม่ผิน
อย่าฟันผม
มึงรู้หรือยังว่าความเจ็บปวดทรมานเป็นเช่นไร แต่มันก็ไม่เท่ากึ่งหนึ่งของความเจ็บปวดของกูและของเพื่อนพี่น้องร่วมสาบานที่มึงจะบัดซัด
ออกจากร่างชายคนนี้ไปไอ้ผีร้าย เอ้ย ออกไป
ผมไม่ได้สาบานอะไร
ออกจากร่างชายคนนี้ไป
ไอ้โต เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันพูดแปลกๆวะ แทนที่จะ พูดบอกไม่กลัวไม่ไม่กลัวออกแล้วเนี่ยมันพูดอะไรวะ เฮ้ยมีอะไรแปลกๆวะเฮ้ยเฮ้ยพูดอะไรวะ
โยม เสียงเอะอะโวยวาย
หลวงพ่อมาหลวงพ่อมาเฮ้ย
อาตมาบอกโยมหลายครั้งแล้วนะ ว่าถ้าจะอาศัยอยู่วัดอย่าเอาวัดไปหากินกับไสยศาสตร์
หลวงพ่อ ผีมันเข้าไอ้แดงลูกนางผินที่มันไปเป็นพระเอกหนังนะคะหลวงพ่อ
เหลวไหลโยม
แม่ผินแม่ผิน หลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อมาแล้วใจเย็นใจเย็น เออเออเธอมาทางนี้หลวงพ่อมานี่แล้ว
หลวงพ่อ หลวงพ่อช่วยผมด้วย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ปนมมือ ปนมมือ แล้วก็ว่านะโมตามสามจบ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุท
เป็นกระไรทองสุข
การต่อแต่นี้ไป พวกเองทั้งหลายจะเป็นประหนึ่งคนคนเดียวกัน ใจและกายเดียวกัน สุขทุกข์ร่วมกัน ตายด้วยกัน
ใจและกายของกูกับมึงเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว กูยกลำดวนให้มึง
มึงพูดจริงหรือ
กูพูดจริง แต่มึงต้องสาบานว่ามึงจะรักลำดวนยิ่งชีวิตของมึง
กูสาบาน กูสาบาน
แต่ต้องไม่มากไปกว่าแผ่นดิน
กูสาบาน
ถ้าเป็นไปตามที่หลวงพ่อบอก และเป็นไปตามการที่ผมได้สะกดจิตเพื่อการระลึกชาติ ทั้งอินจันมั่น คงอยู่ดี ได้ถูกบูชายันให้เป็นผีเฝ้าประตูชัย โดยนายช่างเชอวาเลียเดอลาแมร์ชาวฝรั่งเศส คนที่หนึ่ง นายอิน ได้ไปเกิดใหม่เป็นจมื่นทองสุข นักรบบ้านบางระจัน คนที่สอง นายจัน ไปเกิดเป็นพระยาบำรุงราษฎร์ สมัยรัชกาลที่ห้า คนที่สาม นายมั่น ไปเกิดเป็นขโมยชื่อบัว สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง คนที่สี่ นายคง เกิดเป็นนายทหารยุคจอมพลป.ก่อนสงครามโลก คนที่ห้า นางอยู่ ไปเกิดเป็นแม่ชีนกเล็ก คนที่หก นางดี ไปเกิดเป็นปานเทวีลูกสาวคหบดี คนที่เจ็ด ไปเกิดเป็นนางรันจวนสาวสังคมสมัยรัชกาลที่เจ็ด ซึ่งก็คือจุติพรในปัจจุบันนั่นเอง และจุติพร มาเกี่ยวข้องอะไรกับอินจันมั่นคง อยู่ดี เพราะว่า เธอไม่มีทั้งชื่อ และก็รูปอยู่ในบันทึกหรือจดหมายเหตุใดๆเลย เป็นไปได้หรือไม่ ที่ผมต้องชดใช้กรรมแทนบุคคลพวกนี้ และถ้าผมคือเดอลาแมในชาติก่อน คนที่ผมต้องใช้หนี้คนแรกคือใคร
ฮั่นแน่ มีการงอนรูปภาพด้วย เป็นอะไรวะนางใบ้หมูเนี่ยฉันเห็นแกนั่งซึม ไม่พูดไม่จา เออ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 รู้แล้วรู้แล้ว ไอ้คำว่าไม่พูดไม่จาเนี่ยนะมันหมายความว่าอ่า หมายความว่าอ่า มันเป็นสร้อยคำสร้อยคำ แต่มันเป็นสร้อยคำที่อ่าขยายสร้อยคำขยายอู้จำไงสร้อยคำขยายอย่างเงี้ยนะขยายไอ้คำว่านั่งซึมอ่ะไม่ได้หมายความว่าไม่พูดไม่จาแบบนี้ อ๋อ คิดถึงคุณหมอเหรอ นี่ไปไป เดินมาก็ดีแล้วแกนั่งแกนั่งเลย เฮ้ย บายเอ้ย แกอย่าหาว่าฉันเนี่ยนะเข้าไปแส่เลยว่ะ ฉันอยากจะให้แกเพลาๆไอ้เรื่องความคิดเพ้อฝันซะบ้าง คุณหมอนะเขาไม่มีวันมารักแกหรอก เราอะนะอยู่ในฐานะอะไรเนี่ย ไม่ต้องพูดแกก็คงจะรู้แล้วนะ มัน แล้วแกมันเป็นคน พิการอะ ไม่คู่ควรกับคุณหมอเลย เสียเวลาเปลืองสมองจะไปนั่งคิด กับเขาแบบนั้นนะนะ นี่ ทำไมฉันจะไม่รู้ ฉันเนี่ยนะมองแกแป๊บเดียว ออกหมดเลยทะลุปุโปร่งหมดเลยนางใบอย่าลืมฉันเนี่ยนะอาบน้ำร้อนมาก่อนฉันเนี่ยเป็นสาวสวยมาก่อนแกแล้วที่สำคัญฉันสวยมากกว่าแก เชอะ ขอให้มันจริง เถอะ คงไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดหรอกนะหวังว่า จะบ้าหรือว่านางบ้ายจะบ้าเหรอแค่แกพิการหูหนวกเป็นบ้ายังไม่พอเหรออยากจะตาบอดสมองฝ่ออีกหรือไง รู้มากแล้วเป็นทุกข์จริงว่ะ เฮ้ย ไม่จริงฉันไม่เห็นด้วยกับไอ้การที่ไม่รู้อะไรนี่มันดีกว่า ไม่งั้นเนี่ยนะคนทั่วไปเนี่ยเขาจะพูดเหรอวะว่าโอ้โหรู้เงี้ยนะไม่ทำซะตั้งแต่แรกหรือว่ารู้งี้นะ ทำมันไปเลยดีกว่านี่เห็นไหมแกแสดงว่าคนทั่วไปนะเว้ยเขาว่าอยากจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมล่ะวะทำไมแกถึงไม่อยากรู้อะไร รู้มากก็ทุกข์มาก แกรู้อะไรมากเหรอแกถึงได้ทุกข์มากอ่ะ รู้อะไรล่ะบาย โอ้ยหูหนวก บายเอ้า